สวัสดีค่ะคุณแม่ แฟนมีนเหรอ
แม่มันไม่ได้เป็นแบบที่แม่คิดนะ แม่เชื่อมีนหน่อยดิ
อาปูรู้สึกดีกับพี่มีนมากๆเลยอะ
ทำอะไรกันนะ
แล้วพี่เอนจอยจะทำไมเหรอคะ
กูฟ้องแน่
อย่าคิดว่าลักกินขโมยกินในห้องน้ำแล้วฉันไม่รู้นะ
พูดแรงไปหรือเปล่าคะ
ไม่แรงไปหรอกค่ะสำหรับผู้หญิงอย่างเธอ
เรื่องที่พี่ถามไปวันนั้นน่ะเมย์ยังไม่ได้ตอบพี่เลย
เรื่องอะไร
ก็เรื่องว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วไง
ฉัน ที่เคยโดนทำร้ายมา ใจ เหมือนไม่มีคุณค่าใด เป็น ของที่ไม่น่าสนใจ โดนเหวี่ยงทิ้งไป รักษาเท่าไรก็เหมือนเดิม ไร แม้กำลังจะหายใจ เป็นสิ่งของไม่มีชีวิตข้างในบุบสลายจนเกินจะคิดเยียวยาจนเมื่อฉันได้มาเจอกับเธอ คนอย่างฉันถูกโยนทิ้ง ขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้น ช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่จะยอมรักกัน